เด็กแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันก็จะมีพัฒนาการของเขาเริ่มต้นง่ายๆเลยก็คือตามธรรมชาติเขาคือเขาต้องเริ่มกลืนละต่อมาเนี่ยเขาก็อยากจะทานของที่เหลวขึ้นหยาบขึ้นขนมแต่ละช่วงวัยเนี่ยพี่ว่าก็มีความสำคัญของเขาเพราะฉะนั้นอาหารที่ปลอดภัยเพียวเลยสำหรับเขาเนี่ยคือควรจะปลูกด้วยวิธีธรรมชาติแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ใช้สารเคมีแล้วก็ช่วยส่งเสริมพัฒนาการสำหรับลูกน้อยด้วยอะค่ะ พี่เปิ้ลเนี่ยมีลูกเล็กตอนนั้นเราก็ไปซื้อสินค้าที่มาจากตามท้องตลาดแล้วเราก็พบว่ามันผสมด้วยน้ำตาลอะไรเงี้ยเยอะมากทำให้เรารู้สึกว่าไออาหารที่เขาทานเข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัยนักแล้วก็มีสารกระตุ้นพวกภูมิแพ้ก็เลยทำให้เรามาคิดจุดเริ่มต้นในการทำขนมแล้วก็อาหารเสริมให้ลูกทานเราก็เห็นช่องว่างตรงนี้เราก็เลยเอาข้าวของคนไทยเนี่ยมาพัฒนาให้มันเป็นขนมเป็นอาหารเสริมต่างๆที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับเด็กทุกช่วงวัยปราศจากสารเคมีแต่งสีแต่งกลิ่นแล้วก็ปราศจากสารกระตุ้นภูมิแพ้ในเด็กช่วยส่งเสริมพัฒนาการสำหรับลูกน้อยด้วยอะค่ะ เราก็จะไล่ไปว่า10เดือนมีปัญหานี้12เดือนเริ่มพัฒนาทางการมองเห็นเริ่มชัดเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิตามินอะไรที่เข้าไปเสริมเพื่อพัฒนาการให้เขามองเห็นได้ดีขึ้นแล้วก็พอเริ่มอาหารอย่างอื่นแล้วเขาเริ่มจะมีอาการท้องผูกเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบให้มันมีเส้นใยมากขึ้นเพื่อมีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายตอนนี้เราก็มีมาตรฐานของมกท IFOAM นะคะแล้วก็มี USDA พอเราได้วัตถุดิบที่มีมาตรฐานมีตรารับรองแล้วก็ต้องไปผ่านโรงงานที่ได้มาตรฐานออร์แกนิกเหมือนกันเพราะว่าองค์การออร์แกนิกเนี่ยก็ต้องเข้าไปตรวจว่าทั้ง whole process ไม่มีการปนเปื้อนนะและรายการผลิตเนี่ยไม่มีการผสมระหว่างการใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปกับการใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ในเมืองไทยเนี่ยคนที่ให้ความสนใจทางด้านการปลูกแบบออร์แกนิกมีค่อนข้างน้อยมากๆอะค่ะอุปสรรคหลักๆเลยก็คือพอเราทำให้มาเป็น production ใหญ่ๆมันกลายเป็นว่าวัตถุดิบมันน้อยมากเวลาเราจะคิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องแน่ใจว่ามันมีวัตถุดิบตัวเนี้ยสามารถ supply ได้ตลอดทั้งปีหรือต่อไปในอนาคตได้บางตัวเราต้องนำเข้าบางทีก็คือต้องยอมแบบเหมือนต้นทุนสูงเพื่อเอาตัวเนี้ยมาแทน เราจะเห็นว่าทุกวันนี้คนก็จะมีปัญหาทางด้านสุขภาพเยอะถ้าเราเริ่มต้นในลูกเราอะให้เขามีเซลล์ที่ดีในร่างกายโดยการที่เริ่มผลิตภัณฑ์ที่มันปลอดภัยมันก็จะเป็นการปูพื้นฐานที่ดีต่อไปสำหรับเขาเพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่าอาหารออร์แกนิกเนี่ยจะเป็นอาหารที่มีตลาดใหญ่โตขึ้นในอนาคตแล้วก็เป็นอะไรที่มีความต้องการ มากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย